สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่สถานีรถไฟฟ้าใต้ดินนะครับ สถานีเลเว่นนะครับ ตอนนี้ผมก็มารอพี่สาวนะครับ เพราะว่าผมนัดพี่สาวไว้ที่นี่นะว่าจะมา คือผมนะสั่งของจากพี่สาวมา คือแกบินกลับไทยบ่อยไง คือเขาก็จะแบบว่ารับหิ้วของกลับ ตุรกีไปไทยด้วย ไทยมาตุรกีด้วยอะไรนะครับ ผมก็เลยมานัดรับของเขาที่นี่นะครับ เพราะว่ามันใกล้บ้าน เพราะว่ามันใกล้บ้านผมแล้วก็ พี่เขาก็มาสะดวกด้วยแล้วผมก็เลยว่ามารอตรงนี้นะครับ หลังจากที่ได้ของจากตรงนี้แล้วก็จะขึ้นไปข้างบนนะครับเพื่อนๆเพราะว่า วันนี้ก็เข้างานห้าโมงเย็นนะครับเพื่อนๆเพราะว่า วันนี้ก็เป็นวันเสาร์ผมเข้างานห้าโมงเย็นผมก็เลยว่าจะไปเดินห้างข้างบนด้วยนะครับ วันนี้ฝน ฝนฟ้าอากาศนะครับทุกคน <laughs> ไม่ดีเลยนอกจากเข้าแบบว่ายังไงอะสภาพอากาศแบบนี้นอกจากเข้าห้างแล้วก็ไม่รู้จะไปไหนแล้วครับเพื่อนๆ Merhaba
Merhaba.
<laughs> Nasılsın?
Ne?
<laughs>
Ver ben çekeyim hadi.
Ha, okey.
Mom.
Tamam. Anne. Ha, anne. Ha.
I'm YouTube kanal.
Ah, you YouTube. You like YouTube? Ah, okay.
Anne iki dakika t- telefon versene. Ben abone.
<laughs> Thailand name.
Tayland ne?
Yeah, Thailand name.
Metro gidiyor. Gel.
Hangisi?
Hangisi?
เพื่อนๆคือผมมานั่งรอพี่สาวนะครับ <laughs> แล้วก็มีเด็กน้อยเด็กคนตุรกีแหละเขามาขอถ่ายรูปด้วย ตอนแรกเขาถามว่าผมเป็นคนที่ไหนเขาบอกเป็นคน Korea หรือเปล่าอะไรประมาณนี้ ผมก็เลยบอกว่าไม่ใช่ผมเป็นตอนแรกผมก็บอกน้องเขาไปว่า I am from ลาวน้องเขาก็บอกลาว Neredesin ลาว เขาก็ไม่รู้จักลาวนะครับ แต่ผมบอกอ้าว you know Thailand อ่า I know I know อะไรประมาณนี้อ๋อ Thailand นี่เขารู้เลยนะครับเพื่อนๆนี่ก็พูดอังกฤษได้แบบปูปูปลาปลาอะไรเนี่ยครับพูดอังกฤษผสมตุรกีพูดตุรกีผสมอังกฤษอะไรประมาณนี้แต่น้องเขาก็เข้าใจนะครับ ตอนนี้ผมก็รู้สึกว่าหิวน้ำนิดนึงนะเดี๋ยวผมจะไปซื้อน้ำและขนมปังกิน เพื่อนครับที่เมโทรใต้ดินนะครับรถไฟฟ้าใต้ดินนะ ที่นี่เขามีตู้กดน้ำด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะมากดน้ำนะครับเพื่อนๆในขณะที่รอพี่สาวมา เพราะว่าตื่นเช้ามาตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงนะครับตื่นเช้ามานี่ก็ยังไม่ได้กินอะไรเลยอาบน้ำมาเลย เพราะว่าเราทำงานดึกไงแบบเลิกงานสี่ทุ่มทำกับข้าวกินอะไรงี้ก็แบบว่า เที่ยงคืนตีหนึ่งนอนนอนแล้วก็ตื่นสายถ้าวันไหนเข้างานเข้างานสายนะครับ ก็คือวันนี้ผมเข้างานห้าโมงเย็นผมก็เลยว่าตื่นสาย <laughs> ก็เลยไม่มีเวลากินข้าวคือรีบมาไง กลัวพี่สาวแกจะรอสรุปแล้วคือผมมาถึงก่อนอะไรประมาณเนี้ย นี่ครับเพื่อนๆนี่คือตู้กดน้ำครับก็จะมีพวกเครื่องดื่มด้วยนะครับ เนี่ยเครื่องดื่มก็จะมีพวกช็อกโกแลตส่วนมากจะเป็นช็อกโกแลตแล้วก็พวกเรดบูลกาแฟนะครับมีน้ำเปล่าด้วยเป๊ปซี่อะไรนะครับแต่ว่าผมจะกินน้ำเปล่านะ นี่ครับหนึ่งขวดแปดลีรานะครับถ้าเป็นเงินไทยก็เจ็ดบาทเจ็ดบาทครึ่ง โอเคครับเดี๋ยวผมจะมากดน้ำนะครับ ผมมีเหรียญอยู่ อ่ะหยอดลงไปครับ หนึ่งบาท เออก็ง่ายอยู่นะ เดี๋ยวไปซื้อขนมปังดีกว่าเพื่อน นี่นอกจากจะมีตู้กดน้ำแล้วก็มีร้านขนมปังด้วยนะครับ นี่ขนมปังมีอะไรบ้างนะ อุ้ยมีครัวซองครัวซองน่ากินมากเพื่อนๆร้อยสิบลีรานะครับ เงินไทยก็ประมาณร้อยห้าแทนะเอ้ยร้อยห้าบาทครับ เดี๋ยวผมจะ กินอะไรดี เอาโคลาวาซันดีกว่า เอ่อ มีอาหารเช้าด้วยนะเนี่ยราคาหกสิบห้าลีราครับ เฮ้ยเอาอันนี้ดีกว่ามีชีสมีนี่มีแตงกวาด้วย เพื่อนๆดูนี่ เบอร์เกอร์ร้อยสิบลีรานะครับ ต้องดูแข่งกันวันนี้ อาหารเช้า อืม มันจะแข็งดูแข็งแต่ว่ากินก็นิ่มๆอยู่นะข้างในนิ่มดี มีแตงแล้วก็ มีชีสมีแฮมครับมีแตงมีชีสมีแฮมเนาะ ลองท้องได้
เพื่อนๆครับหลังจากที่ผมได้รับของจากพี่สาวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วเราก็แยกทางกันไปนะครับพี่แกก็กลับบ้านผมก็ขึ้นมาข้างบนนี้นะครับขึ้นมาข้างบนนี่ก็มาเจอสภาพบรรยากาศแบบนี้นะครับ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนเป็นอึมครึมเหมือนพ่อมดแม่มดจะบินออกมาจากก้อนเมฆอะไรยังไงอย่างนั้นนะครับอาจจะดูหนังเยอะเกินไปหรือเปล่าในช่วงนี้ นะครับทุกคนก็วันนี้ฝนจะตกนะครับอุณหภูมิเขาบอกว่าอย่างนั้นแล้วก็อาจจะมีหิมะ แล้วตอนนี้ผมก็รู้แล้วว่าผมจะเดินไปทางไหนก่อนนะครับทุกคนนั้นผมก็จะเดินไปหารถคันนั้นนะครับคันที่มีคนมุงต่อแถวกันอยู่นะครับ <laughs> นั่นก็คือรถเขาแจกขนมหวานนะครับทุกคนเขาแจกฟรีครับนั่นครับรถเขาก็จะจอดอยู่บริเวณหน้ามัสยิดนะครับเขาจอดรอคนที่เขาเข้าไปละหมาดนะครับเพราะว่าตอนนี้เขา กำลังละหมาดอยู่นะครับหลังจากที่ละหมาดเสร็จแล้วคนก็จะมาต่อคิวเอาขนมหวานรับขนมหวานตรงนี้กันนะครับเพื่อนๆ
Teşekkür ederim. ลองกินสักหน่อย อ่า Merhaba อ่าเพื่อนๆนี่เขาก็แจกฟรีนะครับ Teşekkür ederim แจกฟรีนะเพื่อน เป็นรถมาแจกแบบนี้เลยครับ นี่ครับ Kolay gelsin.
ทุกคนครับขนมที่เขาทำมาแจกนี่นะครับรสชาติเขาก็จะหวานหน่อยๆเนื้อแป้งเขาก็จะเหนียวหน้าตาเขาก็จะแบบคล้ายๆเหมือนขนมไข่หงส์บ้านเรานะครับไม่คล้ายนะครับผมว่าเหมือนกันเลยนะครับรสชาติเขานี่อร่อยครับผมนี่ชอบมากเลยนะครับเพียงแต่ว่าเขาไม่มีไส้ถั่วเหลืองไส้ไข่เค็มเหมือนที่บ้านเราทำกันนะครับหลังจากที่ผมกินเสร็จแล้วผมก็จะเข้าไปดูใกล้ๆนะครับทุกคนเข้าไปดูความสวยงามความประนีประนอมการออกแบบของเขานะครับแล้วก็ไปดูสถาปัตยกรรมของเขานะครับ
ว่า
การออกแบบเอ่ยอะไรเอ่ยข้างในจะเป็นยังไงบ้างนะครับทุกคนเดี๋ยวเข้าไปดูพร้อมๆกันนะครับและนี่ก็จะ
ทุกคนครับโซนฝั่งนี้ก็จะเป็นด้านขวาของมัสยิดนะครับหรือจะเป็นฝั่งขวามัสยิดนะครับทุกคนสไตล์ของเขาก็จะเป็นแบบว่าออตโตมันผสมผสานกับอิสลามนะครับผสมผสานกันแบบได้ลงตัวมากๆเลยนะครับสวยงามมากๆครับ
คน ทุกคนเดินเข้ามาใกล้ๆแล้วเราก็จะเห็นแบบว่าทั้งสองฝั่งนะครับจะมีก๊อกน้ำให้ล้างมือแบบว่าใช้งานได้จริงด้วยนะครับทุกคนแล้วผมก็จะเข้าไปดูใกล้ๆนะครับ นะครับทุกคนข้างบนก็จะเป็นโดมนะครับเป็นโดมโดมโดมเล็กโดมน้อยเรียงกันอยู่นะครับทุกคนเนี่ยครับข้างในโดมเขาก็ลายด้วยสีน้ำเงินสีทะเลอะไรนี่นะครับดอกมงดอกไม้นะครับทุกคนข้างในก็จะเป็นโดมนะครับ
จะวาดลวด เพื่อนๆครับด้านในคือกว้างขวางมากเลยนะครับเขาจะทำเป็นโดมเล็กโดมน้อยเรียงๆกันเข้าไปด้านในนะครับแล้วเขาก็แล้วเขาก็จะตกแต่งด้วยกระเบื้องหินอ่อนเกือบทั้งหลังนะครับเพื่อนๆตรงนี้นะครับมาฝั่งนี้ก็จะมีก๊อกน้ำนะครับทุกคนนะครับก๊อกน้ำเนี่ยเขาไม่ทำแค่โชว์นะครับทุกคนแต่ว่า สามารถใช้งานได้จริงนะครับทุกคน เรากินขนมที่เขาแจกอยู่ตรงหน้าห้างแล้วเราก็จะมาล้างมือกันตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะลองล้างมือดูนะครับทุกคนโอ้โหใดๆน้ำคือเย็นมากๆเลยนะครับแต่ว่าเราไม่ต้องแปลกใจนะครับทุกคนเพราะว่าวันนี้อากาศอยู่ที่ห้าองศานะครับก็คือเย็นมากครับทุกคนอากาศเย็นน้ำก็เย็นตามไปด้วยนะครับเพื่อนๆนี่ครับโอ้โหล้างมือแล้วนะครับแล้วผมก็จะพาเพื่อนๆเดินมาโซนฝั่งนี้นะครับทุกคน ฝั่งนี้นะครับก็จะมีรูปวาดนะครับรูปวาดทะเลการล่องเรือการออกเรือกลางทะเลของเขานะครับทุกคนโบสถ์หรือมัสยิดตรงนี้นะครับทุกคนเขาได้แรงบันดาล แรงบันดาลใจมาจากรูปวาดอันนี้แหละครับทุกคนการออกเรือการเดินเรือกลางทะเลของเขานะครับทุกคนนี่ก็คือรูปวาดเรือของเขาตั้งแต่สมัยออตโตมันนะครับทุกคนแล้วรูปข้างบนนู้นนะครับก็จะเป็นฮาเกียโซเฟียหนึ่งในเจ็ดสิ่งมหัศจรรย์ของโลกด้วยนะครับทุกคนสักวันหนึ่งผมก็ว่าจะไปเดินเล่นที่ตรงโน้นกันนะครับแต่ว่าวันนี้อากาศมันไม่ดีผมก็เลยว่า จะมาเดินเล่นแถวนี้ก่อนครับเพื่อนๆเพราะว่าแถวนี้มันใกล้บ้านแล้วก็ใกล้สถานที่ทำงานของผมด้วยผมก็เลยว่าจะมาเดินเล่นแถวนี้กันนะครับ
ทางนี้ก็นะครับทุกคนตรงนี้ก็จะเป็นสาหร่ายนะครับถ้ามองเผินๆก็จะเป็นแหนนะครับหรือเป็นสาหร่ายใต้ท้องทะเลนะครับทุกคนที่เป็นรั้วกั้นที่เป็นตะข่ายสีดำเนี่ยนะครับทุกคน ตอนแรกผมก็นึกว่ามันคุ้นๆเหมือนเราเคยเห็นอะไรที่ไหนอะไรเงี้ย ผมก็เลยไปอ่านข้อมูลใน Google ดูนะครับทุกคนถึงได้อ๋อถึงบางอ้อเลยทันทีเลยนะครับคือมัสยิดตรงนี้นะครับทุกคนเขาได้แรงบันดาลใจมาจากทะเลนะครับทุกคนสิ่งที่มีชีวิตตามใต้ท้องทะเลนะครับเพื่อนๆหลังจากนั้นผมก็ได้เข้าไปถามยามว่าคนที่ไม่ได้เข้าไปละหมาดแล้วก็ที่ไม่ได้ใส่หมวกนะเขาจะให้เข้าไหมนะครับทุกคนสรุปแล้วก็คือให้เข้าไปได้นะครับทุกคนสามารถเข้าไปเดินชมไปถ่ายรูปได้นะครับ ข้างหน้าโซนฝั่งซ้ายของมัสยิดก็จะมีห้องน้ำให้บริการด้วยนะครับสะอาดสะอาดมากก็ทำดีมากๆเลยนะครับทุกคนนอกจากมีห้องน้ำให้คอยบริการแล้วชั้นใต้ดินนะครับทุกคนสามารถจอดรถได้ถึง หนึ่งพัน คันเลยทีเดียวนะครับเพื่อนๆที่นี่นะครับทุกคนนอกจากสร้างด้วยหินอ่อนเกือบทั้งหลังแล้วข้างบนชั้นสองก็จะมีงานไม้ด้วยนะครับทุกคนผสมผสานกันแบบว่า ได้ลงตัวสุดๆเลยครับ ไปกันต่อครับเพื่อนๆใดๆคือผมเดินเข้ามาตรงทางเข้าประตูทางเข้าตรงนี้นะครับทุกคนนี่ก็จะเป็นทางเข้าโบสถ์นะครับทุกคนใดๆคือผมตกใจมากเลยนะครับเพื่อนๆไม่คิดไม่ฝันว่าจะเจอสิ่งนี้นะครับทุกคนในความเป็นบ้านนอกของผมแบบว่า เราอาศัยอยู่ที่บ้านนอกประเทศลาวอะไรนะครับทุกคนเราก็จะเนี่ยได้สัมผัสได้เจอกับเสื่อสาดอะไรอย่างนี้นะครับทุกคนตั้งแต่เล็กจนโตนะครับไม่คิดไม่ฝันว่าจะมาเจอที่นี่ด้วยนะครับไม่คิดว่าที่ตุรกีจะมีเสื่อทอหรือสาดบ้านเฮานะครับทุกคนแบบนี้ด้วยนะครับทุกคนเขาเอามาปูตรงทางเข้านะครับเพื่อนๆผมนี่ก็ตกใจแล้วก็แบบอดคิดถึงบ้านไม่ได้เลยนะครับเพื่อนๆนี่ครับตรงหน้าทางเข้าก็จะมี สี่ห้า ผืนหกผืนเลยนะครับเพื่อนๆเขาเอาไว้ให้แบบว่าที่เปลี่ยนรองเท้านะครับทุกคนก่อนที่เราจะเข้าไปภายในโบสถ์ข้างในโบสถ์นู่นนะครับก็ จะต้องถอดรองเท้าก่อนเอารองเท้าใส่ถุงพลาสติกนะครับทุกคนแล้วก็ นี่ครับข้างหน้าก็จะมีถุงเท้าเอ้ยถุงพลาสติก คอยให้บริการตรงนี้นะครับเราสามารถเอารองเท้าเรา ใส่ถุงพลาสติกแล้วก็หิ้วเข้าไปด้านในนะครับทุกคน แล้วก็ด้านในนะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูนะครับทุกคนเดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยน รองเท้าหรือถอดรองเท้าเอารองเท้าใส่ถุงพลาสติกก่อนนะครับเพื่อนๆนี่ครับขออนุญาตวางกล้องนะครับนี่ครับ ก็จะต้องถอดรองเท้าเปลี่ยนรองเท้าตรงนี้นะครับ หลังจากที่เอารองเท้าใส่ถุงพลาสติกเรียบร้อยแล้วเราก็จะเข้าไปด้านในกันนะครับทุกคนด้านในจะเป็นยังไงบ้างนะครับไปพร้อมกันนะครับเพื่อนๆนี่ครับนี่จะเป็นทางเข้านะครับเป็นห้องโถงด้านหน้าทางเข้านะครับทุกคน แล้วนี่ก็จะเป็นที่เก็บรองเท้านะครับก็จะเป็นตู้โชว์แบบนี้นะครับทุกคนเป็นล็อกเกอร์เก็บรองเท้าที่ทำด้วยจากไม้นะครับทุกคน นะครับเนี่ยจะเป็นล็อกเกอร์เก็บรองเท้าเยอะมากเลยนะครับทุกคนแล้วก็จะมีแต่ละแต่ละห้องแต่ละล็อกเกอร์ก็จะมีเบอร์มี number ให้เราจดจำไว้นะครับเพราะว่ามันมีหลายช่องหลายห้องมากเลยนะครับเพื่อนถ้าไม่จำ number เนี่ยอาจจะหลงได้นะครับทุกคนเพราะมันมีเยอะมากเลยนะครับนี่ครับ ก็จะเป็นตู้โชว์ตู้โชว์แบบนี้นะครับทุกคนนะครับผมก็จะเลือกช่องที่ผมคิดว่าจะจำได้นะครับเอา เป็นว่าผมจะเอารองเท้ามาเก็บช่องนี้ละกันนะทุกคนในหนึ่งล็อกเกอร์ก็จะมีสองช่องนะครับสามารถเก็บได้สองคู่นะครับเพื่อนๆนี่ครับผมก็จะเก็บเข้าไปนะครับเบอร์ก็ ห้าร้อยสี่สิบครับต้องจำให้ได้นะครับทุกคนเดี๋ยวหาไม่เจอนะครับทุกคน ถ้าใคร เอารองเท้าเข้ามานะครับถ้าไม่อยากเอามาไว้ล็อกเกอร์เราหิ้วเข้าไปด้านในก็ได้นะครับเขาก็ไม่ว่าอะไรเพราะเราใส่ถุงพลาสติกแล้วนะครับไม่เป็นอะไรนะครับทุกคนนี่ครับ เดินเข้ามาก็จะมาเจอห้องโถงก่อนห้องโถงใหญ่นี่เป็นห้องห้องโถงเล็กนะครับทุกคน ก่อนที่จะเจอห้องโถงใหญ่นะครับภายในโบสถ์ตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายโมงเกือบบ่ายโมงครึ่งนะครับที่ผมมาก็จะมาเจอ คุณลุงหรือ คนตุรกีนะครับกำลังละหมาดกันอยู่นะครับเพื่อนๆตอนที่ผมเข้ามานี่ก็คือใช้เสียงไม่ได้นะครับ ต้องแบบ พูดไม่ได้เออพูดได้อยู่แต่ว่าต้องพูดแบบใช้เสียงให้น้อยลงนะพูดเบาๆนะครับทุกคนตอนนี้ก็คือ คนตุรกีคนตุรกีเขาก็คนที่ถือศาสนาอิสลามนะครับกำลังยืนตรงเคารพธงชาติอยู่นะครับทุกคนเอ้าโทษทีไม่ใช่นะครับทุกคนกำลังยืนละหมาดกันอยู่นะครับสวดมนต์กันอย่างนิ่งสงบนะครับทุกคนนะครับ นี่ตรงโถงห้องใหญ่ก็คือแบบลายสีสันหรือลวดลายการ สถาปัตยกรรมของเขาก็คือสวยงามมากเลยนะครับทุกคนก็สวยงามในแบบ อิสลามนะครับทุกคนนี่ครับข้างบนนะครับก็จะเป็นลวดลายเหมือนท้องเหมือนหน้าน้ำทะเลนะครับทุกคน คือผมมายืนตรงนี้นะครับแล้วผมก็แหงนมองขึ้นข้างบนนะครับทุกคนสังเกตเห็นได้เลยว่าเหมือนเราอยู่ใต้ท้องทะเลแล้วมองขึ้นไปแล้วมีแสงพระอาทิตย์ ปะทะกับหน้าน้ำทะเลนะครับทุกคนเนี่ยตรงที่เป็นระยิบระยับที่มีสีเหลืองสีเขียวอ่อนสีฟ้าน้ำเงินที่สลับแสงนี่เหมือนเป็นคลื่นขึ้นเป็นคลื่นคลื่นเหมือน หน้าน้ำทะเลนะครับทุกคนนะผมรู้สึกอย่างนั้นเลยนะครับอันนี้คือความรู้สึกของผมนะครับแล้วก็ จะมีโคมไฟนะครับคดโค้งกันไปมานะครับทุกคนแล้วข้างบนนู้นเขาก็จะใส่กระจกโมเสกนะครับเพื่อให้แสงสะท้อนเข้ามาข้างในได้นะครับทุกคนนะครับสวยงามมากเลยครับเพื่อนๆมัสยิดตรงนี้นะครับทุกคนเขาก็เพิ่งเปิดได้เมื่อปีกว่าๆเองนะครับตรงนี้
ก็ถือว่าเป็นมัสยิดที่แบบว่ายังใหม่มากๆเลยนะครับทุกคน
เพื่อนๆครับมัสยิดมัสยิดแห่งนี้นะครับวันที่เริ่มก่อสร้างวันแรกก็คือวันที่สาม กรกฎาคมปีสองพันยี่สิบนะครับใช้เวลาก่อสร้างทั้งหมดสามสิบห้าเดือนนะครับทุกคนก็เกือบสามปีเลยนะครับ แล้วก็วันที่เปิดเป็นอย่างทางการนี่ก็จะเป็นวันศุกร์วันที่สิบสอง พฤษภาคมปีสองพันยี่สิบสามนะครับทุกคนภายในมัสยิดแห่งนี้ก็จะประกอบไปด้วย ลานจอดรถนะครับที่สามารถจอดได้ถึง หนึ่งพัน คันนะครับแล้วก็จะมีห้องอเนกประสงค์แบบว่า ห้องจัดเลี้ยงห้องสมุดนะครับเพื่อนๆในนี้นะครับแล้วก็สามารถบรรจุคนที่มาสักการะพร้อมกันเลยทีเดียวได้ถึง สองหมื่น คนนะครับเพื่อนๆ ตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายโมงสามสิบแปดนาทีนะครับทุกคนผมก็ยืนรอดูอยู่ว่าเขาจะละหมาดถึงกี่โมงกันนะครับใดๆก็คือมีสาวน้อยตรงนี้นะครับทุกคนดูนะครับเอ็นดูมากเลยนะครับทุกคนมาละหมาดกับ ผู้ใหญ่เขาด้วยนะครับทุกคนผู้ใหญ่ทำตามผู้ใหญ่ทำแบบไหนเขาก็ทำตามผู้ใหญ่นะครับทุกคนแต่ว่าผมก็ไม่มั่นใจนะครับว่าเขาเป็นเด็กน้อยตุรกีหรือเปล่านะครับ เอาละครับเพื่อนๆหลังจากที่ผมได้เข้ามาดูความสวยงามความอลังการของโบสถ์ที่นี่นะครับการออกแบบสถาปัตยกรรมของที่นี่นะครับแล้วผมก็ จะออกไปข้างนอกแล้วนะครับทุกคน
ฟังก็สวดมนต์ฟังเขาละหมาดไม่ได้นานนะครับทุกคนแสบร้อนไปทั้งตัวแล้วครับ
อยู่
<laughs> อันนี้ผมพูดเล่นนะครับทุกคน เดี๋ยวผมจะออกไปข้างนอกแล้วครับทุกคนเพราะว่าผมจะข้ามไปฝั่งโน้นไปเดินเล่นไปเดินห้างฝั่งโน้นนะครับตรงโน้นก็จะมีห้างสามห้างเรียงกันอยู่นะครับทุกคนก็จะมีห้างแคนยอนนะครับแล้วก็โอติเล็กแล้วก็ เมโทรซิตี้นะครับทุกคนบรรยากาศวันนี้ก็เดี๋ยวฝนจะตกนะครับนอกจากเราจะเข้าห้างแล้วก็ไปไหนต่อไม่ได้นะครับเดินห้างไปหาอะไรกินนิดหน่อยแล้วก็จะเลยไปทำงานเลยนะครับเพื่อนๆไปไปด้วยกันครับ เพื่อนๆตอนนี้ฝนก็กำลังจะตก <laughs> มันจะมากอดอะไรตรงนี้นี่ ตอนนี้ฝนกำลังเริ่มจะลงเม็ดแล้วนะครับผมก็จะเดินข้ามไปฝั่งนู้นเข้าไปในห้างนะครับ เพราะอยู่ตรงนี้น่าจะไม่ไหว เพราะว่าฝนเริ่มลงเม็ดแล้ว ผมก็จะข้ามถนนไปฝั่งโน้นพาเพื่อนๆไปเดินห้างนะครับไปดูห้างแคนยอนนะครับ เขาทำแบบ เหมือนชื่อเลยนะเหมือนแคนยอนเลยอะคดโค้งกันไปมาสลับซับซ้อนเหมือนเป็น layer layer นะเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปดู ฝั่งโน้น หาที่ข้ามถนนก่อน น่าจะข้ามตรงโน้นนะครับเพื่อน จามิน บอล นี่ครับเพื่อนๆข้างในห้างก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ห้างแคนยอน ตรงกลางก็จะเป็นเหมือนก็จะเป็นเหมือนแบบร่องน้ำนะครับ ก็ทำดีมากเลยนะครับเนี่ย ห้างก็จะเป็น layer layer สลับซับซ้อนกันไปมานะครับข้างบนนู้น ก็จะเป็นโรงแรมครับเพื่อนๆแต่ละชั้นก็จะมีร้านอาหารร้านเสื้อผ้า โซนข้างล่างนี่จะเป็นร้านกาแฟนะครับ แล้วตอนนี้ฝนกำลังโปรยแล้วก็หิมะกำลังจะมานะครับหลบเข้าร่มกันดีกว่า ในส้มอืมน่ารักน่ารักน่ารัก เน่เน่เน่ โอ้ ดู <laughs> นี่แมวจรนะครับเพื่อนๆ โอ้
โค้นแมวจรอะไรเนี่ยจะได้น่ารักขนาดนี้แสนรู้ขนาดนี้ครับเนี่ยโอ้โฮเรียกแป๊บเดียววิ่งมาขึ้นตักเราอย่างงี้เลยนะครับเพื่อนๆโอ้โฮทำอย่างกับเราเลี้ยงเขามานะครับอย่างกับรู้จักกันมาก่อนนะครับดูสิโอ้โฮขึ้นมานั่งตรงขาเราก็ทำหน้าตาเฉยดูสิโอ้โฮสบายเลยนะครับคุณส้ม <chuckles> เนี่ย โอ้ถ้าไม่ถ้าไม่ใช่แบบว่าเออถ้าเป็นบ้านเรานะเนี่ยอื้อฮือถ้าอยู่บ้านนะ ฉันจะเอาเธอไปเลี้ยงด้วยนะเนี่ยโอ้โฮทำไมเธอคุ้นขนาดนี้ดูสิอ้อนเก่งมากดูสิอื้อฮือ แล้วลูบหัวลูบหางนี่มันก็ทำหน้าตาเฉยโอ้โฮเอ็นดูเธอมากๆเลยนะครับคุณแมวจรดูสิ <chuckles> ทำไมเธอน่ารักอะไรขนาดนี้เนี่ยอื้อฮือสงสัยเธอจะคุ้นชินกับการถูกหยอกเนาะดูสิ ขนาดอยู่ในห้างนะครับเพื่อนๆเนี่ยอยู่ในห้างแมวจรก็เข้ามาเนี่ยแล้ว คือแบบ แล้วคนตุรกีเขาก็รักแมวรักหมาด้วยนะครับทุกคนนะถ้าเห็นแมวจรแบบนี้ไม่ต้องกลัวว่าเขาจะอดจะหิวนะครับ
นี่คือเราต้องนั่งอยู่อย่างนี้เหรอ อ้าว โอ้ คือแบบนางคุ้นมาก เออน่าจะชินกับการถูกหยอก บ๊ายบายจะไปละอารมณ์ ลงไหม เอา ไม่ลงเหรอ ลงใช่ไหมเธอมานอนอะไรตรงนี้นี่ จะไปแล้วเนี่ย <laughs> อ่ะลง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  แมวจรเพื่อนๆเอาแมวจรไปเลี้ยงดีกว่า มาเดินห้างนะแต่ได้แมว
เพื่อนๆครับโซนด้านล่างก็จะเป็นลานจัดกิจกรรมนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกคอนเสิร์ตมินิคอนเสิร์ตหรือจะเป็นพวกบูธเสื้อผ้าของกินอะไรต่างๆนะครับเขาก็จะมาจัดกันตรงนี้นะครับเพื่อนๆ แต่ว่าวันที่ผมมานี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับไม่มีกิจกรรมจะมีแต่เด็กน้อยวิ่งเล่นกันไปมาอยู่ในบริเวณนี้นะครับเพื่อนๆเพื่อนๆครับนี่ก็จะเป็นศูนย์กลางของห้างนะครับอยู่ตรงกลางใน
ข้างล่างจะเป็นร้านกาแฟนะครับเพื่อนๆอะไรใดๆทั้ง นี่ครับ
ข้างในห้างนะครับเพื่อนๆแล้วก็อันนี้จะเป็นเหมือนรูปโลกนะครับแล้วก็จะมีไฟ ระยิบระยับที่เขาทำเหมือนคล้ายๆดาวเนาะผมคิดว่าอย่างนั้นนะ มันคล้ายๆดาวนะผมว่านะก็จะอยู่เนี่ยอยู่ในระหว่างกลางของห้างนะครับข้างล่างก็จะมีร้านกาแฟกาแฟ ร้านนั่งชิลนะครับข้างบนนั้นจะเป็นร้านแก๊ปนะครับทุกคนเป็นร้านเสื้อผ้า เพื่อนๆครับดูโซนด้านล่างกันเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะไปดูโซนข้างบนกันบ้างนะครับผมจะขึ้นไป ชั้นสุดท้ายเลยนะครับชั้นข้างบนโน้นก็จะเป็นโซนร้านอาหารซะส่วนใหญ่นะครับเพื่อนๆแล้วผมก็จะเดินไปตรงริมสุดนะครับเพื่อนๆเพื่อจะไปขึ้นลิฟต์ขึ้นไปบนชั้นสุดท้ายนะครับชั้นสุดท้ายนี่ก็จะเป็นโซนแบบว่าร้านอาหารร้านกินดื่มนะครับทุกคน ตอนนี้ผมก็ขึ้นมาข้างบนแล้วนะครับเพื่อนๆผมก็ยืนอยู่บนชั้นสุดท้ายบริเวณของห้างนะครับ มองลงไปหรือมองไปบริเวณรอบๆนะครับเราก็จะสังเกตเห็นได้เลยว่า ห้างเขานะครับจะมีแบบว่า คดโค้งกันไปมานะครับทุกคนห้างเขาทั้งหมดก็จะมีทั้งหมดสี่ชั้นนะครับทุกคนถ้าไม่รวมชั้นคอนโดหรือที่พักอาศัยนะครับ เขาก็จะทำทั้งหมดสี่ชั้นแล้วก็จะมีร้านค้าทั้งหมดหนึ่งร้อยหกสิบร้านนะครับรวมทั้งร้านบาร์คาเฟ่นะครับร้านอาหารร้านเสื้อผ้าต่างๆนะครับก็จะมีอยู่ประมาณหนึ่งร้อยหกสิบร้านนะครับเพื่อนๆ เพื่อนๆครับข้างบนชั้นสุดท้ายนี่ก็จะมีโรงหนังด้วยนะครับนะครับที่เป็นสะพานยื่นเข้าไปตรง รูปโลกนะครับนั่นก็จะเป็นโรงหนังนะครับเพื่อนๆใดๆคือมาอยู่ตุรกีนี่ก็หลายปีแล้วนะครับไม่เคยเข้าโรงหนังสักครั้งเลยนะครับเพื่อนๆกลัวฟังไม่ออก <laughs> ก็ฟังออกบ้างไม่ออกบ้างนั่นแหละแต่ว่าส่วนมากจะไม่ฟังไม่ส่วนมากจะฟังไม่ออกนะครับเพื่อนแล้วนี่ผมก็จะเลยไปทำงานแล้วนะครับตรงนี้ก็จะเป็นโซนร้านอาหารทั้งหมดเลยนะครับ รวมทั้งร้านที่ผมทำอยู่